สวัสดีครับ วันนี้มีของดีจังหวัดนนทบุรี พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพิมพ์ตะภาพ จัดเป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระปิดตา สุดยอดพระปิดตาเนื้อผงคุกรักของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ หายากมากทุกคนใฝ่ฝันอยากจะได้เป็นเจ้าของ สำหรับองค์นี้นะครับ ผมจะดู ภาพโดยรวมแล้ว ชี้ตำหนิพิมพ์ให้ แล้วก็เนื้อผงคุกลักนะครับ มีความแห้งนะครับ แห้งจนติดเนื้อพระ นะครับ แล้วหลุดล่อนไปตามกาลเวลา สำหรับพิมพ์ทรงของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพิมพ์ตภาพ ใน องค์นี้นะครับจะชี้ให้ดู อันดับแรกให้ดูที่หน้าผากนะครับ จะมีรอยยุบ นะเกือบทุกองค์ บริเวณหน้าผากนะครับ ติดกับมือเนี่ย รอยยุบทุกองค์ ซึ่งของเลียนแบบเนี่ยก็ที่ผมดูเกือบทุกองค์เนี่ยมัน ทำเลียนแบบไม่ได้นะครับ น้อยมาก เพราะว่าการยุบของตามธรรมชาติเนี่ยมันต้องใช้กาลเวลา นะครับรอยยุบเห็นไหมครับ ต่อไปมีร่องมือระหว่างนะครับ มือซ้ายมือขวาจะเป็นร่องขึ้นไป นะครับ มีร่องมือจนถึงหน้าผากนะครับ เป็นร่องทะลุออกไปนะครับ ไหล่นะไหล่ลึกไหล่ซ้ายไหล่ขวาเนี่ยจะลึก นะ ไหล่นี่จะลึก ทั้งสองข้างนะครับ ไหล่ลึก พุง นะจะใหญ่ แขนนะครับ ได้สมส่วน ตรงนี้มีตำหนินิดนึง เกิดการกระเทาะนะเป็นเนื้อออกขาวขึ้นมานะครับ เนื้อออกขาวหน่อยๆอาจจะเป็นมวลสารของท่าน ต่อไปดูเข่า เข่าทั้งสองข้างจะไม่เท่ากัน นะครับ ดูการนั่ง ของเข่านะครับ เข่าจะไม่เท่ากัน ของเลียนแบบนั้นเข่าจะเท่ากัน นะเข่าซ้าย อาจจะสั้น เข่าขวาจะยาว เห็นไหมครับ เข่าซ้ายจะสั้น เข่าขวาจะยาว ดูข้อเท้านะครับ แกะบับแม่พิมพ์ได้สวยงามมากนะครับ มีข้อเท้าทั้งสองข้าง เท้าซ้ายและเท้าขวานะครับ ดูปลายเท้า แหลมๆนะครับ การแกะแม่พิมพ์ท่านคนสมัยก่อนเนี่ย มันจะต้องมีความสวยงามนะครับ การแกะแม่พิมพ์ ดูตั้งแต่หนึ่ง หน้าผากยุบ มีร่องมือ นะครับ ไหล่ลึกทั้งสองข้าง พุงผาย นะครับ เข่าทั้งสองข้างจะไม่เท่ากัน ของเลียนแบบส่วนมากจะเท่ากันทั้งสองข้าง มีข้อเท้า นะครับ ต่อไปดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีรอยกดเนื้อ นะ มีรอยกดเนื้อเป็นบล็อก หลังจากกดเป็นบล็อกแรกไปก็จะมีพิมพ์ประกบนะครับ กดเนื้อไปไม่เต็มนะครับมีรอยกดมีรอยนิ้วมือเห็นไหม นะครับมีรอยกดมีรอยนิ้วมือมีนะครับ นะลักกระหลุกล่อนเล็กๆน้อยๆเนี่ยลักหลุดออกมานะครับเนี่ย เนื้อผงคุกลักคุกไปในเนื้อผงเลย นะครับ จุดจ่ายตังนะครับคือเบ้าประกบจะต้องมีเห็นไหมครับมีปีก ขึ้นไป นะทั้งสองทั้งซ้ายขวา นะครับเหมือนว่ามีแม่พิมพ์ที่หนึ่งแม่พิมพ์ที่สองกดเข้าไปมันจะต้องมี การกดเข้าไปเนี่ย เนื้อ นะครับมีนะครับเห็นไหมเนื้อตรงนี้ก็จะ อุ้มๆนะมีเนื้อเกินนิดนึง นะครับที่เห็นชัดก็คือนี่ครับ ใต้ฐานเห็นไหมจะมีแบ่งแยกเลยครับ อันนี้กดบล็อกหน้าอันนี้กดบล็อกหลัง มีเส้นแบ่ง ให้เห็นโดยชัดเลยนะครับเนี่ย ให้เห็นโดยชัดเลย นะครับลักษณะหลวงปู่เอี่ยมท่านจะทำลักษณะนี้ครับการทำปลอมหรือทำเลียนแบบเนี่ยยากมาก ไม่ใช่ว่าทำง่ายๆนะครับดูภาพโดยรวม นะภาพโดยรวมของท่าน นะครับหายากมากราคาแพง เนื้อผงคุกลักดูเนื้อตรงเนี้ยฮะออกเป็นสีน้ำตาลเลย นะเหมือนสีทุเรียนเลยนะครับเนี่ยคล้ายๆสีทุเรียนเนี่ยข้างบนเนี่ย นะ เนี่ยรอยคนกดนิ้วมือเนี่ยกดออกมาให้เห็นเลยนะครับ เนี่ยรอยกด ของเลียนแบบที่นะมีลักออกมาเนี่ยลักใหม่ๆออกสดใสติ้งอันนี้คุกลักจนแห้งสนิทแล้วนะครับ อายุ100 กว่าปีเนี่ยต้องแห้งละ ทุกอย่างต้องแห้ง นะ ดูข้อเท้าสวยนะครับท่าน คนแกะแม่พิมพ์เนี่ยมีความวิจิตรพิสดาร นะร่องของปลอมก็ทำไม่ได้ร่องไหลทั้งสองข้าง นะครับก็มีข้อแนะนำสำหรับหลวงปู่สุข ปิดจุดครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เพียงเท่านี้นะครับ